สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง การใช้ Google Classroom นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราทำการเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ เราจะเข้าโดยการพิมพ์ว่า Classroom ใน Google ตรงนี้นะครับ หรือเรากดตรงนี้ตรงแอปพลิเคชัน ตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ classroom ตรงนี้ก็ได้ครับ เหมือนกันนะครับ ถ้ายังไม่เคยเข้าก็จะมี login Gmail นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ Google Classroom นะครับ ถ้า เราต้องการจะสร้างห้องเรียนนะครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกด้านนี้นะครับ จะมีคำว่าเข้าร่วมชั้นเรียนกับสร้างชั้นเรียนนะครับ เราก็ไปกดสร้างชั้นเรียน นะครับ อันนี้จะมีเตือนนิดหน่อย ก็กด อ่านแล้วเข้าใจตกทำต่อนะครับ นี้เขาจะให้กรอกชื่อชั้นเรียนนะครับ ก็อย่างเช่นผมจะเป็น โปรแกรม Scratch ละกันอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ ห้องนี่ก็ อาจจะเป็นชื่ออาจารย์นะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะขึ้นนะอย่างข้างบนนะครับ มันจะขึ้น เป็น ชื่อวิชาแล้วก็ชื่ออาจารย์นะ แค่ โปรแกรมจะโชว์แค่2บรรทัดบนครับ2บรรทัด ตรงนี้ขึ้นมาแล้วครับ โปรแกรม Scratch ป.3 ตรงนี้มีรหัสของชั้นเรียนขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะส่งรหัสตรงนี้ส่งไปให้นักเรียนนะครับ แล้วนักเรียนก็จะเข้ามา จอยกับเราได้นะครับ นักเรียนจะเข้าตรงไหนนะครับ ก็กลับไปตรงนี้นะครับ ไปที่ปุ่ม3ขีดนะครับ แล้วก็ กลับไปที่ชั้นเรียนก็จะเป็นหน้าแรกที่เมื่อกี้นะครับ ที่เราสร้างชั้นเรียนเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราให้นักเรียนเข้าก็เข้ามากดที่เข้าร่วมชั้นเรียนตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปนี้นะครับ แต่นี้ผมจะนะครับ ผมเข้าไม่ได้ครับเพราะผมเป็นอาจารย์นะครับ ที่เมนูงานของชั้นเรียนตรงนี้นะครับ แล้วก็ นะครับ ตรงนี้จะมีตัวช่วยนิดหน่อยนะครับ ก็การสร้างงานสร้างคำถามจัดระเบียบนะครับ พอไปคลิกที่สร้างนะครับ ก็จะมีงาน แบบทดสอบคำถามเนื้อหาใช้โพสต์ซ้ำนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ จะให้ใช้งานก่อนนะครับ กับงานแบบทดสอบ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่องงานก่อนนะครับ ก็คลิกไปที่เรื่องงาน นะครับ ตรงนี้ก็จะมีชื่อนะครับ ชื่องานนะครับ ก็เพื่อความไม่งงนะครับ ปกติผมก็จะใส่ตัวเลขไปด้วยนะครับ ว่าจะได้รู้ว่านี่คือ assignment ครั้งที่1นะครับ รู้จักกับโปรแกรม Scratch อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็คำแนะนำก็อาจจะให้เขาอ่าน หรือว่าโหลดคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีปุ่มเพิ่มกับปุ่มสร้างนะครับ ปุ่มเพิ่มเนี่ยเราจะสามารถ เรามี resource ใส่ตรงนี้เป็น Google Drive ตรงนี้เป็นลิงก์ให้ resource ให้เขาอ่านนะครับ เป็นไฟล์ นะครับ หรือว่าเป็นเรามีคลิป YouTube เราจะ โพสต์ให้เขา ทำตามคลิปที่เรา สร้างก็ได้นะครับ หรือเราไปเอา OBS อัดวิดีโอมาแล้วเราก็ไปอัดแล้วเราก็โพสต์ใส่ในไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนดูตรงนี้ก็ได้ครับ สร้างนะครับ ตรงนี้จะเป็น Google Office นะครับ ซึ่งเราจะสามารถ เราจะสร้างเอกสารสร้างสไลด์สร้างชีตตรงนี้ก็ได้ ถ้าเราไม่ได้มียังไม่มีนะครับ ตรงนี้คือการสร้างงานใหม่หมดเลยนะแต่ถ้ามีอยู่แล้วเราจะอัพขึ้นมาแล้วก็ไปที่เพิ่มแล้วก็ไปที่ไฟล์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ทางขวาเนี่ย assignment งานอันนี้ครับก็สามารถ config ได้ว่าจะให้ไปอยู่ในห้องไหนนะครับ ให้นักเรียนคนไหนบ้างอะไรเงี้ยครับตรงนี้เป็นติ๊กเป็นนักเรียนทั้งหมดนะครับ ถ้าในห้องนี้มีนักเรียนก็จะมี list รายชื่อนักเรียนลงมานะครับ งานนี้มีคะแนนกี่คะแนนอะไรเงี้ยครับก็ นะครับ มีการตั้งเวลาวันที่นะครับ ว่าให้ทำได้ถึงวันไหนนะครับ อาจจะทำได้ถึงแค่สิ้นเดือนนี้พอ นะครับ เกณฑ์การให้คะแนนก็จะเป็น ในระบบ Rubric เกณฑ์การให้คะแนนนะครับ นะครับ พอเราเขียนหมดแล้วนะครับ เราก็มาดูข้างบนตรงนี้ มันจะมีคำว่ามอบหมาย นะครับกำหนดเวลาบันทึกฉบับร่างนะครับ คือถ้าเราโพสต์แล้วเรายังไม่อยากโพสต์ตอนนี้เราจะให้กำหนดเวลาให้นักเรียนทำตอน 10 โมงวันพรุ่งนี้เราก็กำหนดเวลาตรงนี้ได้ นะครับ หรือว่าบันทึกฉบับร่างไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ตอน 10 โมงผมมากดเองก็ได้นะครับ แต่ถ้ากดมอบหมายไปเลยเนี่ยมันก็ จะโพสต์ ออกมาเลย นะครับ ผมก็มอบหมายเลยแล้วกัน นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับว่าเป็นรู้จักโปรแกรม Scratch นะครับ ขึ้นมานะครับ ก็นักเรียนนักศึกษาเข้าไปเขาก็ จะเข้าไปดูได้นะครับ ว่าเราสั่งอะไรไว้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้สั่งอะไรครับ ก็เลยไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ ลองทำดูแล้วกันครับผม